Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเหล็กยี่ห้อต่างๆนะครับ ก็จะมีรวมๆหลายๆแนวนะครับท่านผู้ชม เราก็มาดูคันแรกกันเลยนะครับ คันแรกนี้ก็เป็นรถ Hot Wheels นะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า สักครู่นะครับ Aurora GTS1 นะครับ ผลิตเมื่อปี 1998 นะครับ สภาพก็ปานกลางนะครับ แต่ว่ามันเท่ดีนะครับ ตัวรถมัน ไถก็ยังลื่นๆนะครับ คันนี้ผมก็เจอมาราคาหลุดนะครับ ในราคา 5 บาทนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ รถคันนี้ก็เป็นของงานโทมิก้านะครับ สภาพก็ถือว่าไม่สวยนะครับ เป็นงานเก่าญี่ปุ่นนะครับ เก่าจริงนะครับ หลังจากที่ดูสภาพนี้ครับ สามารถเปิดฝาหลังได้นะครับ นี่ครับโทมิก้า อันนี้ก็จะเป็นชื่อยี่ห้อโตโยต้า เอสติมานะครับ ผลิตเมื่อปี 1992 นะครับ โทมิก้านะครับ ผมลืมบอกนะครับว่าไม่มีกระจกหลังนะครับ คันนี้ก็ช่างกิโล เป็นงานช่างกิโลนะครับ ได้มาในราคา 25 บาทนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นโทมิก้าสกายไลน์นะครับท่านผู้ชม สภาพก็ถือว่าสวยนะครับคันนี้ เป็นนิสสันสกายไลน์นะครับ นี่นะครับ โทมิก้าสกายไลน์อันนี้ผลิตในเวียดนามนะครับ ปีที่ผลิตก็ปี 2019 นะครับผม อันนี้ก็ไถไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ คันนี้ผมได้มาในราคา 30 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ รถคันนี้ก็เป็นงาน Hot Wheels นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นรถที่ไม่มีในชีวิตจริงนะครับ ก็เป็นรถแนวการ์ตูนนะครับ ที่ Hot Wheels ทำมาสวยๆนะครับผม นี่ก็สภาพก็กระจกมีรอยนะครับ อันนี้มีชื่อรุ่นว่า Hot Wheels High I.Q นะครับ อันนี้ผลิตเมื่อปี 2003 นะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนมากก็ผลิตมาเลนะครับ เยอะนะครับ คันนี้ไถลื่นๆเลยนะครับ คันนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Hot Wheels Back Slide นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรถสไลด์นะครับ ในชีวิตจริงก็มีนะครับ รถแนวๆนี้นะครับ แต่ของจริงผมยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ก็สภาพปานกลางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ Hot Wheels Hot Wheels Back Slide นะครับ อันนี้ก็ไม่บอกปีที่ผลิตนะครับผม คันนี้ก็ไถลื่นๆนะครับ คันนี้ผมได้มาในราคา 30 บาทนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้มีชื่อว่า Hot Wheels Twin Mill นะครับ อันนี้ก็เป็นรถปีเก่านะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สภาพปานกลางนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปีมันเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูปีของมันกันเลยนะครับ นี่ครับ Twin Mill นะครับ อันนี้ก็ 1969 นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าหลายปีเหมือนกันนะครับ รถคันนี้ แต่สภาพก็ยังดูได้นะครับ ถึงจะผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ คันนี้ล้อมันไม่ค่อยดีนะครับ มันเลยไม่ค่อยลื่นนะครับ คันนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลย คันนี้ก็เป็นรถการ์ตูนนะครับ เป็น Hot Wheels นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Geo Terra GHB 58 นะครับ ผลิตเมื่อปี 2019 นะครับ ผลิตในประเทศมาเลเซียนะครับ คันนี้นี่ถ้าจะไม่ผิดผมซื้อมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งใน Shopee ในราคาคันละประมาณ 30 บาทถึง 35 บาทนะครับ ถ้าซื้อมือหนึ่งในห้างหรือเซเว่นก็ 99 บาทนะครับ อันนี้ก็ลื่นๆนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถการ์ตูนนะครับท่านผู้ชม สภาพก็ปานกลางนะครับ คันนี้ก็มันเฟี้ยวนะครับ ที่ล้อหลังสองล้อหลังมันใหญ่นะครับ แล้วก็สองล้อหน้านี้มันเล็กมากนะครับ นี้ก็เป็น Hot Wheels นะครับ มีชื่อรุ่นว่าสักครู่นะครับกล้องไม่โฟกัส มีชื่อรุ่นว่า ซิลโฮเต้นะครับ ผลิตเมื่อปี 2003 นะครับ ผลิตในประเทศมาเลเซียนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าลื่นอยู่นะครับผม คันนี้ผมได้มาในราคา 30 บาทนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลย รถคันนี้ก็มียี่ห้อว่า Real Toy นะครับ มันเป็นรถโดยสารของ American Airlines นะครับท่านผู้ชม เป็นรถรับส่งคนในสนามบินนะครับผม เป็นรถบัสหรือว่ารถทัวร์นี่แหละครับผม นี่ครับ สภาพก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ปานกลางนะครับ เนี่ยมันเขียนว่า Real Toy นะครับ นี่ผลิตจีนนะครับท่านผู้ชม แต่ก็งานสวยนะครับ เป็นเหล็กด้วยนะครับ คันนี้ผมได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูคันสุดท้ายของคลิปนี้กันเลย คันสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นรถโทมิก้านะครับ สภาพก็ปานกลางนะครับ เพราะว่ามาจากโกดังแล้วเก่าด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นของมารีนอควาเรียมนะครับ เป็นของพิพิธภัณฑ์นะครับ ด้านในรถนี้ก็จะเป็นพวก เป็นโมเดลปลานะครับ ในกล้องอาจจะดูไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็โทมิก้ามีชื่อรุ่นว่าซูโซ่ทักนะครับ อันนี้ผลิตเมื่อปี 1988 นะครับ ผลิตในจีนนะครับผม เก่าแล้วก็ยังเล่นลื่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรถเหล็กนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวพวกรถเหล็กนะครับ แบบงานรวมๆนะครับ ก็จะมีพวกยี่ห้อ Hot Wheels Tomica นะครับ แล้วก็มีงานแบบไม่ใช่แบรนด์ดังก็1คันนะครับผม รถแต่ละคันที่มารีวิวก็บางคันก็มีในชีวิตจริงนะครับ บางคันก็เป็นรถการ์ตูนเป็นรถที่ Hot Wheels ทำมาสวยๆนะครับ ซึ่งไม่มีในชีวิตจริงนะครับ คลิปนี้ก็มี10คันนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ